เฮ้ยมันจะมีอยู่สี่คู่ให้เอาล่างก่อนคือยังงวดก่อนเด้อ
ห้า สี่หนึ่ง
กับสวัสดี เอฟซีอาจารย์น๊อตตี้สวัสดี
เก้าหนึ่ง
เอฟ ซี ทางช่อง YouTube อาจารย์น๊อตตี้พารวยทุกคนครับสวัสดี เอฟ ซี ตำหนัก ปู่ใหญ่อาจารย์น็อตพาเที่ยวเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันเมื่อนี้อาจารย์อยู่กับบ่าวทักครับวันนี้จะทำการมาย้ายเจ้าแม่นะครับวันนั้นถวายศาลให้เจ้าแม่ไทรทองแล้วก็ปู่ใหญ่ปู่น้อยปู่องค์ดำเรียบร้อยทีนี้จะมาจุดธูปบอกกล่าวแล้วก็มาย้ายเจ้าแม่มาตั้งฝั่งข้างหน้าเนาะ เวลาคนมากราบไหว้จะได้เห็นท่านคู่กับศาลตอนนี้คือบรรยากาศน่ากลัวมากเมื่อคืนก็มานะครับวันนั้นจำได้ไหมวันศุกร์ที่สิบสาม เมื่องวดก่อนอาจารย์มาเขียนเลขอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยมาตั้งศาลเสร็จแล้วมาเขียนเลขแล้วก็มาบอกปู่อยู่ตรงนี้ว่าขอเรียกศรัทธาคืนเด้อเห็นไหมยืนพูดอยู่ตรงนี้แหละให้ แล้วก็เรียกศรัทธาคืนให้เลขเรามีสองเก้า สองหนึ่ง เก้าหนึ่งอันนี้คืองวดก่อนเนาะเลขก็ออกสองหนึ่งนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะมาจุดธูปแล้วก็บอกกล่าวขอเรียกขอย้ำศรัทธากันตรงนี้อีกครั้งแล้วก็เขียนเลขลงนี่แล้วก็ สิใหญ่เจ้าแม่มาตรงนี้เดี๋ยวก่อนอื่นเฮาจุดธูปก่อนเนาะจุดธูปก่อนพี่น้องอืม นะ เอาจุดธูปก่อนเด้อใส่ละบ่าวทักเจ้าไทยไป <laughs> ไทยไหม เอาพี่น้องเดี๋ยวสิทำการจุดธูปก่อนเพราะว่าวันนี้เราจะมาย้ายเจ้าแม่ไทรทองนะครับมาตั้งข้างหน้า ให้เวลาคนกราบไหว้จะได้เห็นท่านเด่นๆนะครับก็จะมาตั้งตรงนี้เวลาคนมากราบมาไหว้ก็จะได้แบบ เป็นจุดเด่นนะได้เข้าไปง่ายเพราะว่าติมนสารไปเดี๋ยวหัวต่ำนะพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันด้วยแล้วก็จะเขียนเลข ลงวันนั้นก็เขียนเลขอยู่ตรงเนี้ยเนาะตอนนั้นวันศุกร์ที่สิบสามเลยตีสี่เนาะมาสองคน วันนี้ก็จะเขียนเลขลงตอนนี้ก็จังโมงเนี่ย ทุ่มสองทุ่มนี่แหละพี่น้องก็จะเขียนเลขลงตรงนี้แล้วก็ใหญ่เจ้าแม่มาด้านหน้านี่โอ้บรรยากาศต้นนี้เป็นต้นไทรแดงไทรทองเนี่ยอาจารย์ปลูกตั้งแต่สร้างสำนักใหม่ๆเลยซื้อมา สามพันห้าร้อย นะครับตอนนี้คืองดงามใหญ่โตมโหฬารสวยมากอ่ะเดี๋ยวเราไปจุดธูปกันนะครับเนาะพี่น้องเอาเจ้าไทยของเจ้าไปเลยได้ข่อยก็จะจุดธูป พี่น้องขอตั้งกล้องนะ จุดธูปก่อนจะทำอะไรต้องจุดธูปบอกกล่าวก่อนนะ นี่เก้าดอกพอนะครับ นะพี่น้องจุดธูปก่อนบอกกล่าว เจ้าที่เจ้าสถานเทวดาผ่านไปผ่านมาเทพทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน สิบสี่ชั้นเทวดาเอาบอกปู่ใหญ่ปู่น้อยเจ้าแม่ขออนุญาตเพิ่นบ่ได้ล่วงเกินอิหยังทั้งสิ้น เอา ตอนนี้กำลังจุดธูปแล้วครับพี่น้อง อยู่สองคนอีกแล้วครับ เพียงยัง นะเด้อ เขียนก่อน สี่เก้าอันนี้สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อ สี่หนึ่ง เก้าหนึ่ง สี่เจ็ด สามตัวมีเก้าสี่ หนึ่ง สี่ เก้า เจ็ด สองมจุด หกแปด นี่นี่เด้อใบแดงโอ้ดับพอดีเลยมันเลยเออแปลว่าสำเร็จอยู่ แล้วพอดีเลย อ่ะมันนี่ก็จะทำการไหว้เจ้าแม่ กล้องอาจจะเห็นชัดว่าชัดหรือว่าเป็นอย่างเนาะพี่น้อง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปริตวานะเมตังสะเมตาปะทันตาอะเวกิตจิตตาปริตังพนันตุสักเคกาเมจรูเปคิริสิขะลตเตจันตะลิเควิมาเนทีเประเชคาเมตลุวนะคะเนเคหะวัตุมิเขเตภุมมาจยันตุเทวาชละทละวิสเมยะขะคันธมนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวระวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโรทันตาธัมมัสสวนกาโรทันตาธัมมัสสวนกาโรทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะมะสุยิมาจิมื้อนี้ลูกอาจารย์น๊อตตี้เนาะแล้วก็บ่าวทัก ได้ มาขออนุญาตย้ายเจ้าแม่จากฝั่งนั่นมาฝั่งนี้ เพื่อที่เวลาคนได้มากราบมาไหว้เพื่อนจะได้เห็นชัดเจน เนาะเพื่อนจะบ่ได้หม่นเข้าไปศาลเก่ามาให้แล้วเป็นจังไดหนาวๆมีมีเฮียนใหม่เนาะเฮียนบักงามปูใหญ่ปูน้อย ปูองค์ดำก็อยู่น้ำกันเจ้าแม่ก็ได้อาศัยอยู่น้ำกัน กะมีเฮียนหลังงามก็ถือใจได้เลขจังเข้าอ่ะถือใจเด้ถือใจเพิ่น มื้อนี้ลูกอะเมื่อคืนลูกก็มาแล้วลูกว่ากล้าแล้วเมื่อคืนเลิกไปลูกก็มาผู้เดียวเนาะเออมื้อนี้ลูกก็มาเคลื่อนย้ายขออนุญาตเคลื่อนย้ายขอเจ้าที่เจ้าสถาน ปู่ใหญ่ปู่น้อยอาจารย์แมม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์เด้อปู่องค์ดำปู่เวท ยามนี้จันทร์ปู่อนันต์พระนางอุสาแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์เลยเจ้าแม่รวมทั้งเจ้าแม่ไสทองเนาะขอย้ายมาตรงนี้เด้อห้ามโกรธลูกเด้อลูกย้ายก็ให้สิ่งที่ดีละละ ก็ขอให้ย้ำศรัทธาอีกครั้ง อ่าศรัทธาของลูกนี่เดี๋ยว ศรัทธาของลูกนี่ก็คือ สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเพราะว่าเลขมันจะออกงวดนี้ก็คือสองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ย เลขจะออกเดี๋ยวเอากล้องมาทางนี้ก่อนนะ สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ อืมเลขก็จะออก ในมือนี้และเลขลูกขอให้มีใบแดงในบอโดยเฉพาะใบแดงของลูก มันจะมีอยู่สี่คู่ให้เอาล่างก่อนคือยังงวดก่อนเด้อ ตรงนี้เดี๋ยวลูกสิรับปากไว้แล้วสั่งบ่าวทักไปแล้วเดี๋ยวจะคอยเฮ็ดตรงนี้เนาะแม่เป็น ศาลมันแป้นไม้เนาะอ่าปูพื้นไม้ให้แม่ เนาะถวายเด้อถวายตรงนี้เรียบร้อยแล้วรับปากแล้วนะ เอาล่างคอนโดยเลขสี่คู่ของลูกก็จะมีใบแดงเด้อสี่เก้า สี่หนึ่ง เก้าหนึ่ง แล้วก็สี่เจ็ดฟังอีกเทื่อสี่เก้า สี่หนึ่ง เก้าหนึ่งแล้วก็สี่เจ็ด สามตัวมีเก้าสี่หนึ่งกับสี่เก้าเจ็ดเก้าสี่หนึ่งกับสี่เก้าเจ็ดเม็ดเดียวตัวเดียวสี่เก้าเก้าสี่ ขอให้มาลางก่อนบนจังว่ากัน ให้ย่ำศรัทธาอีกครั้งเพราะว่าก่อนไหนนี่คนกระดาเฮาหลายงวดเมื่อกี้ลูกก็มาขอเรียกศรัทธาคืนเฮาเรียกขึ้นมาได้แล้วคนเมืองคลิปนั้นล้านสี่เรียกขึ้นมาได้แล้วบัดนี้เขาเอิ้นมาย่ำศรัทธา ให้เขาทีดาเนี่ย ด่าบ่ได้เลยบัดนี้เพราะว่าเฮามาย่ำศรัทธาให้คนที่มาด่าเฮาเนี่ย โคตรยั่วเมาไปเลย ให้ด่าบ่ได้ ให้ย่ำศรัทธาให้หูไปเลยว่า คักคือกันเด้อย่าเด้อปู่ ขอ โดยเฉพาะลางกรเด้อสี่เก้าสี่หนึ่งเก้าหนึ่งสี่เจ็ดตัวไหนก็ได้ในสี่คู่นี่ ขอให้มาเด้อย่าเด้อย่ำศรัทธาเพราะงานไหว้ครูก็จะสามมกราเวลาสิบโมงเช้า คนก็จะได้มางานหลายๆเด้อย่าเด้อ ขอย่ำศรัทธาให้คนซาหอดเทวดาให้คนซาทั่วแผ่นดิน สาธุเด้อเอา บัดนี้ บัดนี้ที่เขียนเลข เขียนเลขก่อน พี่น้อง นะมะสุอิมาจินะมะสุเด้อสี่เก้า สี่หนึ่ง เก้าหนึ่ง สี่เจ็ดนี่เขียนใส่หากใส่ทองเลยเลยพี่น้อง เนี่ยไอ้เขียนใส่หากของเจ้าแม่ใส่ทองเลย อ่ะ สามตัวมีเก้าสี่หนึ่ง เห็นปะ สี่เก้า เจ็ดอ่ะ นะมะสุอิมาจิ เอา มา เอามาวันนี้สิมาวันไหนเนาะยาเนาะเดี๋ยว เฮายกเจ้าแม่กันครับเบาทักเอาพี่น้องตั้งกล้องก่อนเด้อ
ฟังนี่เนาะครับเนาะ
อ่ะเห็นอยู่ดอกเออ
เลยแต่ย้ายมาทางนี้เนาะครับผม
อืมเดี๋ยวผมจัดมุมกล้องก่อนพี่น้องก็จะเป็นคลิป เรียวๆเด้อ
จะซอยเป็นอยู่สองคนกับอาจารย์นี่นะครับเนาะ
เห็นบ่เห็นโอเห็นอยู่เห็นอยู่ เห็นเห็นเห็นโอเคพอได้อยู่เนาะพี่น้องเห็นบ่เห็นกับเบิ้งเอารถ อ่าคือไม่เห็นข้อล่ะบัดนี้ <laughs> อ๋อ มาเป็นหยังมาเห็นกะ ว่าแต่เห็นยกก็พอแห้งแล้วล่ะ นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่น้องเด้อทางนี้เด้อ
ไม่เห็นข้อ เออไกลๆก็บ่เป็นหยังดอกเนาะพี่น้องเสียงฮอดคือเก่า
เด้อ
หาดูเด้อ
อนุญาตปรับภูมิทัศน์ให้เขา
ออกแล้วบ่ เอายกไว้อยู่ตัวไอ้นี่แม่นบ่
ไว้ไว้เอาทั้งหัวไปก่อนเนาะ
ระวังหัวเจ้าแม่ถือหลอดไฟ เดี๋ยวเอาเดี๋ยวออกมา
วางก่อนวางก่อนวางก่อน
หนักบ่
ไปต้องเลย
ต่อเด้อเจ้าแม่ ผู้หนักอยู่เด้นี่ ครับออกก่อน โอ้เมื่อยอยู่ตัวไอ้เมื่อยบ่
หมอบ่
เหมาะอยู่
นี่เนาะ
เฮ็ดฐานดีๆ เฮ็ดไหน
เราต้องมัดไว้ดิมัน
นี่ต้องมัดไว้แม่น
มัดที่ บ่ได้อยู่ มาห้องตั้งกันตรง
เนี่ยมัดก่อน
เออนี่หันหน้ามาสู่ประชาชน
หึให้จับเจ้า
โอ้ย
<laughs> ให้จับเจ้าให้
เนาะ หันหน้าว่า นี่
ยังหลงลง
โอ้ย
ลมบ่ละไอ้
มาแน่นบ่
เวลาลมพัดแม่น ต้องห้องตีนดีๆฮะ เอาพี่น้อง อยู่ไก่โพดว่ากล้อง นะครับเพราะว่าต้องหาหม่องตั้ง นี่ยกมาแล้วเห็นเนาะเมื่อกี้ไปรี่อยู่ในป่า อ่า
เห็นเนาะมาแล้ว
วันนี้มาแล้วเดี๋ยวแย่งไฟให้กัน โอ้เมื่อยหย่อนอยู่เด้นี่เมื่อยบ่าย บ่ออกกำลังกายไรครับเบาทักกับเบาน็อตนี่
แล้วนี่เดี๋ยวนี้เอาไปบ่
อันนี้บ่เอ๊ะเดี๋ยว ตรงนี้เอามาบ่ละไอ้
เอาไว้ข้างๆด้วย
เฮ็ดจังไดจังสิน่าเก่งขามดี เดี๋ยวพี่น้องโอ้อะซองเลขซองเลข หาไปเห็นเลขเอา ในระหว่างนี้ซองเลขท่า เบิ่งเอาเด้อสี่หนึ่งเห็นบ่น่ะมุเจ้าเห็นบ่สี่หนึ่งน่ะ เอา ซองเลขนี่นี่เอา ผม จะไว้มุมไหนมาทางพี่ป่ะเนี่ย
ว่าจะตั้งมัน
อ่ะลองตั้งเบิ่ง
ผมบ่
หัวเด้อหัวเจ้าแม่เด้อ เอาบังกล้องเบานะหัวเจ้าแม่ได้หัวหัว <laughs> ลงอย่าบอกกันนะลูก
เอาตัวนั่นนี่ เพราะว่าเราบุญใหญ่บุญสูงกว่าเดิม
ให้อยู่เด้
โอ้
ฮะ
มาเห็นบ่แลนบ่เฮา
ได้อยู่ไอ้นี่
โอ้
ได้แล้ว
ตามนั้นเลยเนาะ
หรือจะไว้ในซองนี่วิดอยู่บ่
ตรงกลางบ่
เออเข้าได้บ่ล่ะ ลองเบิ่ง
เดี๋ยวมันแล้วก็เอาขึ้นหัวก้อนนี้ จุกออกกัน โอ้นี่บัวแดง
ผู้ใดเอาบัวแดงมาถวาย ระวังถือถูกเด้อ มาสุดมา
โอ้มีหลากหลายชุด
เดี๋ยวหอยข้างนอกก่อนสุด ได้บ่ แง่กันบ่ เออ คือบ่ เออคืออยู่ เอาสุดออกมา อันยังเราเลือกใส่เอง เออเอา
คือเราแล้ว
คือว่าพี่น้องเออ เออนี่ละแมนแมนนี่ละ นี่นี่คืออยู่ไอ เออ สุดหลายเด้อเรียกถือ พี่น้องเพิ่นกับมา เอามาถวายปากลาย โหนคืออยู่ไอ เด่นเลย เด่นบ่ บ่แลนแต่บ่เฮายังมื้อแลง <laughs> เด่นเลยเด้นี่พี่น้องเด่นบ่วางไหนพี่น้อง เห็นแล้วเห็นชอบบ่ หุ่น
ก็เรายืนอยู่ตรงกลางพอดี
เนี่ย โบแดงก็มีได้เนี่ยไหน บ่ เจ้าแม่เดี๋ยวลูกใส่ให้ลูกสิใส่ไปรถตันให้เรียกเขาเด้อ เด้อเจ้าแม่ เออ ผู้บังงามเจ้าก็เลย เอา
มาสอดมันนี่อะไรนี่
เลย
มาเตยนี่เล่นนะ พอแขนเอานี่
รอดเขียนบ่เดี๋ยว อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมือข่อยมือข่อย
ไป
ได้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวขอจัดมุมให้โอเค คือเป็นเอียงๆละเล่ากันเลยไม่ยังดอกเนาะ เฮ้ยพี่น้อง
เฮ้ยตกใจ
<laughs> จานลูกศิษย์เจ้าก็ตกใจเอง
โอ้มันไม่กินยาใหม่ตัวนี้
เอาหอยหอยหอยไอ้แล้วจีดาได้
เอา
เออ หาแล้วเหยียบไปแล้วดีๆ
ตรงไว้นี่
บ่แล้ว นี่นี่นี่เออนี่ตรงแล้วนี่ นี่ละ
โอ้
เอาไอ้ยี่ดอกเนาะ
นอนหลาย
แม่ต้องมัดไว้ว่าสัน ว่าสันนั่นที่ล่มไง อ่า เอามาดิ บักงามเลยพี่น้องเบิ่งผมสิพาเบิ่งระยะไกล เพีย เห็นปะ
เต็มเลย
เด่นแล้วบัดนี้ ตื่นแล้วครับจักหน่อยเนี่ย นี่ล่ะ
ตรงนี้คนว่ามี
เห็นโอ้
ผ้าถุงใส่ของแท้แล้วก็ต้องใส่ผ้าถุงแท้
เอออะไรคนใจให้บ่ โอ้เดี๋ยวพี่น้องงามบ่ งามบ่สวยงามบ่มึงสุดเล่าเนี่ยเดี๋ยวหอยสุดเนี่ยเล่าดีๆกัน เดี๋ยวจะไปตัดเอาได้คลิปก็ได้ เดี๋ยวผมหอยสุดดีๆก่อน หอยหันหน้าออกหากัน เอ้าคือไปอยู่ นี่ สุดเรา ฝุ่นคนออกมาถวายเมื่อไหร่ไหนไอ้อยู่บ่คือเป็นรวมๆนี่ก็สุดมั้ง
ได้เอาไปหอยก็นี่
ฮะ
ชุดนี่
หอยใส่
ที่ว่าหอยเหล้า
มันหนักบ่
ที่หอยอะไร
เอ๊ะมีหม่องอยู่ ว่าแย่กันแล้วว่าได้แล้ว นี่ได้อยู่ได้อยู่นี่ หอยไปนี่แล้วได้อยู่
โอ้ ใส่ขาว ตรงผ้าแดงเจ็ดสีมาผูกนั่นสมบัติพวก
อืม กำลังตกเลย ขาบ่มีแนวล็อก โอ้
โอ้ยบ่ได้เฮ็ดอ้อมไป
ขออนุญาตเด้อเจ้าแม่
สิบ่ได้เฮ็ดอ้อมต้นไทรมาหาเรา สุดเรา
ขออนุญาตขออนุญาตจับหน้าเอิกก็บ่เป็นหยังดอกเนาะ แต่เฮ็ดอ้อมเลยแหละไอ้ ผ้าแดงมัดขึ้นนี่เว้ย ขังตะนายเลย ผ้าแดงยังมัดเทิงกกใหม่ไหมไอ้ เฮ้ย นี่เฮียนก็มีแล้ว เฮียนก็มีแล้วบัดนี้ก็สิเฮ็ด เฮ็ดเอ่อหม่องดีๆให้มานั่งเฮาสิได้มานั่งเล่น นั่งเล่นเดี๋ยวในเฮียนก็สิเอารูปปู่มาใส่ให้นำนี่ ปุ๊บปุ๊บ พอได้กราบไหว้ เนาะ ทางนี้ก็โอ้ของแต่งตัวแล้วอยู่พี่ เอาไปก่อนพี่น้องไหมวะ ข้าเจ้าเอาเน่ามาถวายเป็นพวกของแต่งตัวแล้วเลยนี่เก่ามาแล้วได้ซื้อให้ใหม่เด้องวดนี้ เอออันนี้คือ เอ้ย เดี๋ยวจะซื้อมาให้เราใหม่อยู่ไอ้ ขี้ฝุ่น พี่น้อง ขี้ฝุ่นถือของเราเลย น้อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำความสะอาดก่อน เดี๋ยวจะซื้อมาให้ใหม่มันถึงน้ำเนาะ
เรียกเขา เรียกเขาเรียกเขาเขาโต๊ะมาว่างให้
แม่เดี๋ยวโต๊ะมาให้ไหมซื้อโต๊ะเครื่องสำอางให้เลย เปลี่ยนหมดแล้วเดี๋ยวสิซื้อให้ใหม่ดอก เอาโต๊ะมาเฮ็ดดีๆเป็น จังบ่เปื้อน นี่เปื้อนหมดแล้วพี่น้องเอาเดี๋ยวเฮาค่อยมาร่วมถวาย โต๊ะเครื่องสำอางให้ เจ้าแม่ไหม ยกได้บ่ล่ะเจ้า
กิ่งไปเอาแล้ว
ฮะ ที่สิเอามา ไว้นี่แถวนี้ล่ะนี่ไว้แถวข้างศาลนี่เด้อเจ้าแม่ เป็นเป็นโต๊ะเลยเนาะไอ้เนาะ โต๊ะเครื่องแป้งเดี๋ยวสิหามาดอก แล้วการน้ำเป็นโต๊ะเล็กก็ได้แล้วก็ใส่เครื่องสำอางถวาย เนาะเจ้าแม่เนาะให้มาเด้อสี่เก้า สี่หนึ่ง เก้าหนึ่ง แล้วก็สี่เจ็ดเอาล่างก่อน สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อ๋อ ก็เป็นไงครับทุกคนก็นี่แหละพากันจุดธูปแล้วใครเห็นคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะครับใครผ่านมาเห็นคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์ถูกหวยด้วยกันเนาะเดี๋ยวเราค่อย อาจารย์ว่าจะเนี่ยเนี่ยเพราะว่า ตรง ตรงโต๊ะเครื่องแป้งเนี่ยคือเก่าแล้วเดี๋ยวอาจารย์ คิดว่าเดี๋ยวมีโชคงวดนี้ อ่าได้ไม่ได้ก็ตั้งใจอยู่แล้วแต่ว่าจะให้เจ้าแม่มีโชคก็จะ นำ ของลิปสติกอะไรที่แต่งหน้าผู้หญิงอ่ะมาให้ใหม่มาถวายใหม่เด้อเจ้าแม่เด้อบนละเด้อ เอาลางก่อนสี่เก้า สี่หนึ่งเก้าหนึ่ง สี่เจ็ด สี่เก้าสี่หนึ่งเก้าหนึ่งแล้วก็สี่เจ็ด สามตัวมีเก้าสี่หนึ่งกับสี่เก้าเจ็ดสองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้ออยากย่ำศรัทธา เด้อเจ้าแม่เด้อเดี๋ยวน้ำของมาถวายเด้อมาแต่งหน้าให้พร้อมงามๆแล้วก็ อ่า ให้ลูกได้สมปรารถนาเด้อ คนก็สิได้มาไหว้มามอบชุดมาหยังให้เด้อเจ้าแม่เด้อ สาธุเด้อพี่น้องสาธุเด้อ มีความตั้งใจแล้วแล้วรับรู้แล้วไอ้ รับรู้แล้ว
อ๋อสมแล้ว
เฮ้ย
เว้ยโอ้ย
ตัวไอ้เบ้าทักครับ
ตกใจเสียงดังไว้เลย ใจสิไหวเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
ไปแต่ห้องมันเลขออก
เออ เออนี่ล่ะให้ลูกได้ห้องจังซี่เด้อเจ้าแม่ มือเลขออกให้ลูกห้องอ้าวจังซี่ล่ะให้ลูกเป็นบ้านะลูกสิเทแป้งใส่หัวเป็นโหลเลยบอกปู่องค์ดำให้นำเทแป้งให้เราหูแล้วล่ะแต่บอกแล้วอีก ไปโลตัสเลยไปจิตมันลายเออเอาแล้วก็เอาโต๊ะมาเดี๋ยวที่เฮียนให้ก็ไปบอกทักนี่เป็นพวกลิปสติกแม่เป็นพวกเนาแต่งหน้าไม่ยิ่งล่ะที่เห็นให้เจ้าแม่ นะซื้อสุดให้น้ำอีกสุดลูกก็ซื้อมาอยู่เด้คนก็ฝากมาอยู่เด้นี่ไอ้คนฝากมาเอามาถวายแล้ว เนาะ นี่แหละ
ผมไม่ได้เห็นออกไปว่าทั้งคนสิ
เนี่ยก็ดีเฮ็ดเนาหอยไปหอดผู้ลายทางมีเป็นทางหอยซะเนาะ เออพอได้มาประดับ
เฮ็ดของหาเล่าของใน
เมียน โอ้มีห้อยคนจุดธูปไว้บ่นี่ ผู้ใดมาจุดไว้ล่ะ บ่เห็นเลขดอกพี่น้องอืม ถ้าให้แล้วล่ะสี่หนึ่งเนาะสี่หนึ่งล่างเนาะโดยเฉพาะสี่เก้า สี่หนึ่ง เก้าหนึ่ง สี่เจ็ดโดยเฉพาะสี่หนึ่งเด้อล่างก่อนเด้อสี่หนึ่ง สี่เก้าเนี่ยขอล่างก่อนเด้อเจ้าแม่เด้ออ๋อรถก็มักแล่นไก่ในเวลาอัดอีหยังนี่ขอให้มีโชคมีลาภ นี่สารก็งามเบิ่งแน่ โอ้ยเงี้ยนก็งามปะนี่ เหลือแต่นอกแต่งหน้าเนาะนี่ผู้หญิงเขาบอกว่าอย่าหยุดสวยเด้ อย่าหยุดสวยอ๋อ เมืองพี่น้องเมืองความเข้มขัง
เลขของวันนี้เอาไฟมาประดับให้ปูเลย
แม่นเอาเลขเขาวันนี้ก็สิมีไฟมาพร้อม
ไฟกระพริบบ่เหรอ
น่ะไฟเจ็ดสี
ไฟตามจั่วตามนี่
อ่าแมนแมนไฟตามหลังคา
อ่าแม่น
ไฟตามหลังคาแล้วก็
ก็จะติดไฟ
อ่าให้แจ้งแจ้ง
ไฟไปให้
แล้วพี่น้องเมืองความงดงาม อืม อ้าว ให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวย
เหมาะสมแล้วเหมาะสมแล้วสวยงาม
โอ้ยงามงามงาม
แม่น
งามแล้วก็
เอาเลย
เดี๋ยวเลขก็เขียนลงให้แล้วเหยียบไว้แล้วมาลางย่ำศรัทธา เนาะก็จะไหวคู่แล้วตั้งน้อยเฮาสิได้เตรียมงานกัน เตรียมงานกัน ก็หวังว่าสิได้พ้อทุกคนเด้อ มีโชคมีลาภกันได้พ้อกัน เนาะเดี๋ยวก็สิพาไอ้ไอ้เบ้าทักไปเบิ่งเฮียนอยู่บ้านโนนสังคมอยู่คนติดต่อมาหลาย ไปเช็คระบบน้ำระบบหยังก่อนเฮาระบบไฟ เพราะว่ากะคนที่มาพักหลายอยู่ไอ้ คนที่มาพักหลายอยู่กะผมกะมีความรู้สึกเนาะ รู้สึกของผมเลยผมรู้สึกงวดนี้ผมมัน ผมผมมีแรงปฏิหารนะเขาบ่เขาเฮาบ่รู้ดอก สิผิดที่ถูกนี้เฮาบ่ฮู้จะผิดจะถูกอาจารย์ก็ไม่รู้นะครับเป็นเพียงแนวทางโปรดใช้สติวิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับถ้าผมรู้ว่าออกอะไรผมรวยไปแล้วนะครับฉะนั้นใครชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านเป็นเพียงแนวทางนะครับไม่มีใครบังคับแล้วก็สนับสนุนลอตเตอรี่ถูกกฎหมาย นะแต่ถามว่ารู้สึกไหมก็รู้สึกรู้สึกเองส่วนตัวรู้สึกได้อาจจะคิดมากไปเองมันมีคนมาด่าผมว่าผมรั่วนะยืนคุยกับต้นไม้อะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรครับผมก็มีความสุขกับชีวิตของผมดีผมไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครนะครับแล้วชอบก็ดูไม่ชอบก็ผ่านนะครับผมก็มีความรู้สึกว่า ซีหนึ่งเนี่ยสวยอีหลีไอ้มีความรู้สึกอีหลีหลายอย่างมันมัน
ปีหนึ่งมาแต่แต่เนาะมั่นใจหลายอย่างเอาเห็นมา
แมนแมน มันมันใจมันใจ
คือว่าจุดตูบนี่ยังมันก็ตรงกันเนาะ
อืม แมนครับตรงกันแล้วก็
จับปิงปองลองจับเสียงเล่นๆเบิ่งก็เออ
แม่น ได้สามสี่หนึ่งแม่นบ่ล่ะอันแต่ปิงปอง เพิ่นเฮ็ดบุญหาพี่น้อยพี่ย่อยก็อายุหลักสี่นำก็ผมว่ามีมีสี่ครับงวดนี้มีสี่ ให้เข้าตัวเจาะเด้อ บ่เอารูดเอาเจาะ <laughs> เอาเจาะเอาเจาะเอาล่างก่อนเนาะ จังไหนก็ขอล่างก่อนบนจังว่ากัน บนล่างเลยก็ได้ แต่ว่าเอาล่างก่อนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยได้พี่น้อง ใครเห็นคลิปนี้ก็ขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐี เนาะเมื่อเรามีศรัทธาแล้วจะได้ครับขอให้ร่ำขอให้รวยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าลากับเจ้าแม่